นี่จ้า เห็นแล้วจ้านี่ นี่ดอกนี่ นี่สองดอก ได้ เด้ ล่อหมูแล้ว
เป็นไรเนาะ
แมน
เอาบรรยากาศป่าเห็ดเผาะคือเก่า คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง สองคนคือเก่า
ไม้เก่า
มาแต่เช้าแล้วมื้อนี้เนาะ
แดดออกชัด
เออมื้อนี้มือแดดออกพี่น้องเมื่อวานนี้มือฝนตก เอา จังไดก็มาฮอดแล้วก็ลุยเลย สองคนคือเก่าบ่เว้าหลายได้บ่ได้ก็ไปลุ้นกันคือเก่าครับ คูดเป็นคูด
พี่น้อง สมุยหอมเฮ็ดแล้ว
เป็นอะไรคือคูดเป็นคูดแท้
ก็เจอแล้วนี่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 
โอ้ย เออ
พี่น้อง
ปลากลุ่มหนึ่งตัวไหน ยังมันอ่อนเลยนี่
แมน มันไหลน้ำมาข้างบ่เนาะ
โอ้ดอกใหญ่เติบ
พี่น้อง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 
สี่ดอก สี่หรือห้า
จักท่านได้เคลียร์บางวัดหนึ่งสองสามสี่
เออสี่ดอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหห้า
ห้า
นี่ นี่นี่
สะมันนี่
หกดอกได้หกดอก
เอาซ้ำ เออ
พี่น้องเจออยู่จ้า นี่
โอ้โห
นี่ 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 จ้า นี่ อืมพี่น้อง
อ่า
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง จ้า
โอ้ยเล่บ่เนี่ย
ฮึ
เอาอีกยังมีอยู่เลย
อืม
เออ เอา
มามามาพ่อเลยพี่น้องคนหลายคนหลายเบาแห้งหมดแล้ว
เอาหลายบ่ได้คนหลาย
นี่แม่
อืม
นั่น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  นี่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  คนหลายคนหลาย มึงในสาป้าอ้าว ซ่อนถือกซ่อนถือก นี่จ้านั่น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 พี่น้อง ป้าบ่มีให้สา
เออเขาจุดฝุ่นไฟวันนี้ใครอยู่
อืมมันไม่สามันนะ นี่นี่นี่
โอ้โห
ใช่เดี๋ยวหามันกันค่อยเคลียร์เบิ่งเลยทางอ้านี่นี่ ค่อยเคลียร์ให้เห็นมัน นั่น นั่น พี่น้อง เอ้า นี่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  พี่น้องเบาแห้งบ่ได้จ้า นี่
แน่นะ
เอองามแท้
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันสวย จ้าเห็ดเผาะจ้าออกใหม่ๆจ้า ผู้ใดอยากได้ก็มาได้จ้าบ่อืด
ว้าว
ทอง
อืม
ทอง ดอกตุงเด้อจะได้จังสี่เบิ่งแน่เนาะ
เนาะได้ได้แบบนี้คือดอกเนาะ
มาเขาเดียวสิได้เบิ่งโลนี่ล่ะ
ได้
จังสี่ก็ไผว่าหยัง
โอ้โอ้โอ้มาเร็ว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 
ก็ได้อยู่เด้
ฝนเสาะจ้าพี่น้อง สามดอกสวยๆ
อื้อหือ เห็นดอกเดียวตั้งพะวออยู่นี่ก็บ่เห็นอีก
ตรงนี้ไฟไหม้นี่ จะมีไหมนี่ นี่ไง โยโย
นี่นี่คือมาโย
ไปทางลัดไปทางลัดนี่
ตะกี้ก็ไปนอนเล่นอยู่
นี่
นี่น้อง
แต่มันบ่มา
อ้านี่นี่นี่อ้าว
คุณน่ะอยู่ในของนั่นสิล่ะ
อ้า
อืม
ก็บ่ได้ล่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ว โอ้
วัดดีวัดดี
แต่ว่าสิไปหันแล้วเพิ่นหังว่า
โอ้โห
มึงก็บอกเพิ่นถอยไปตัว มีแต่ดอกใหญ่
นี่ นี่
เต็งใส่หลุมนะ
เซ็งเด้วัยรุ่น
นี่
วัยรุ่นเสียง
เอ้ยอย่าหน่อยอย่าหน่อย
ฮะ บูกำเดียวอาญา
อ้าว
ฮัลโหล
เดี๋ยวเป็นหลุมอยู่มันขี้
มันจะอยู่ในหม่องไฟไหมยังวะ
มันอันนั้นมันมันขี้ฝุ่นมัน
นี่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 
ขี้ฝุ่นมันมันนุ่มนะ
พี่น้อ
อ้า
ง สมุยพ่อกำเดียวจ้า ไปทางลัด
นี่เห็นบ่เขาก็พอกัน น้อยๆนี่เห็นบ่
นี่เห็นบ่
ตะกี้หันนอนเล่นอยู่ เจออีกคน เว้าแล้วบ่เชื่อ
อืม
อืม ตายกว่าแต่ดอกเดียวนั่นล่ะ
นั่น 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 เจอแล้ว โอ้
มองเห็ดนะ เอาได้ไหม
ฟ้าดอกบางไงหนึ่ง
มองดอกเห็ดนั่น
พี่น้อง
อืม สามดอก
สามดอก
เอา โอ้พี่น้อง
ฟ้าดอกนี่ให้ใหญ่
อืมอืม
จนมันเหลืองแดดเลยอืม
มองเก้า
นี่จ้าพี่น้อง
เออ
นี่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 ดอก
ไม่ธรรมดานะนี่ ดอก
นี่จ้า
เยียบ
นี่จ้า อยู่ในเงาหญ้าเลย เจอสองดอก จักดอกเด้อ มาดูก่อนสิหนึ่ง สอง สามได้สามดอก ที่บอกเห็นจังไดเห็ดเผาะเลยนี่พี่น้องนี่ นี่
ดอกเดียวทนทน น้อง บัวลาย ฝั่งละดอกสองดอก ก็ดอกกระเจียว ให้สำได้เอาสำนั้นแหละพี่น้องเอ้ยมันอึดแหละ มันอึดมันอยากแล้วครับเห็ดเผาะรอฝน ยังน้อยอยู่เนาะโอ้ไข่ทรายหลายเนาะ โอ้ยมันมันคนละโอ้หลายครับ โอ้ยังน้อยอยู่ว่าปล่อยมันประมาณ หาเห็ดมัน
ไข่ขาเป็นอย่าง ยาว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  เจอแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะน้ำเสาะ
ใช่บ้างเนาะ ลงผลงานของวันนี้เนาะ โอ้หลายเติบเลยพี่น้องเดี๋ยว เก็บดอกกระเจียวออกก่อน
โอ้
เอาพอได้แกงพอได้ขั่วพอได้ย่ำเนาะ
จ้า
อีกสามสี่คนนั่นน่ะจักอยู่ทางไหน อันนี้มาก่อนละบ่ไหวมาฮอดรถก่อนละ
มันฮ้อน
เออฮอดเอา ซ้ำนี้กับซ้ำนี้แหละพี่น้องเลยได้ไปนั้นละไปครับ ไปรถก่อน อีกสามสี่คนน่ะจักอยู่ทางไหน แต่มันออกลายจังว่ากัน ถ้ามันออกลายไปทางไหนก็เห็นหมดอันนี้มันออกบ่หลายมันก็เลยเห็นแค่นี้อ่ะ
เห็นเท่าที่เห็น
โอ้ ครับป่านนี้ หาเลาะเมื่อเรื่อยๆ
มานี่
เป็นไดผลงาน
ดอกใหญ่ก็ก็ได้อยู่เด้อ
เอาเบาๆ
พอได้แกงพอได้ย่ำ
เออขาแขว
ตรงนี้ล่ะ
ดีค่ะแขว
อืมดอกใหญ่เห็นบ่ดอกใหญ่น่ะ
อืม
บ่เอาหลาย
บางบางหันมันบ่ได้
บ่หลายมันนัก
มันนะ
โอ้เขาเยอะตึกอ่ะ
เอา
บางหันมันบ่ได้เด้หันเห็นบ่มันได้อยู่เด้
ไข่ขี้เกียม
เสื่องไว้อ๋อพี่
ไข่ขี้เกียมไข่กระป๋อมพี่น้อง
มันก็หลายหนึ่ง
เอามัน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 
คนหลายนะเอามันก็บ่จี้ออกไปโลดมันมันขึ้นบ่ได้เด้มันต่ำหลาย
เออซ้ำนี้ก็โอเคแล้วนี่ เอากลับบ้านกลับช่องบ้านนี่ เอาซ้ำนี้เราไม่ต้องเอาลายดอก
ได้อยู่